ศิลปะ ป.4 สาระที่ 2 ดนตรี หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 หลักการขับร้อง การร้องเพลงที่ถูกต้องตามหลักและวิธีการขับร้องจะทำให้บทเพลงมีความไพเราะน่าฟัง ช่วงเสียงของมนุษย์ 1. ปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพเสียงของมนุษย์ เสียงของมนุษย์แต่ละบุคคลมีลักษณะเฉพาะตัว คุณภาพของเสียงมนุษย์ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างดังนี้ 1. ความแตกต่างของโครงสร้างอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย เช่น รูปร่าง ใบหน้า สมอง ซึ่งเป็นปัจจัยในการแยกแยะเสียงพูดของมนุษย์ 2. ภาษาท้องถิ่นหรือภาษาดั้งเดิมของชาตินั้นๆ ที่มีส่วนในการกำหนดลักษณะของการเปล่งเสียง 3. เส้นเสียงเป็นสิ่งที่กำหนดเสียงพูดและเสียงร้องเพลงของมนุษย์ซึ่งมีลักษณะดังนี้ เส้นเสียงยาวเสียงจะกว้าง เส้นเสียงสั้นเสียงจะแคบ เส้นเสียงหนาเสียงจะทุ้ม เส้นเสียงบางเสียงจะแหลม 2. เสียงของมนุษย์ เสียงของมนุษย์แบ่งเป็น2ชนิดคือเสียงพูดและเสียงร้องเพลง ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นเสียงร้องเพลงจำเป็นต้องใช้ลมหายใจมากกว่าเสียงพูด เพราะฉะนั้นจึงต้องรู้จักการเก็บลมหายใจให้เพียงพอ จึงจะเปล่งเสียงออกมาได้ไพเราะและมีคุณภาพ เสียงร้องเพลงของมนุษย์ตามหลักสากลแบ่งออกเป็น4ประเภท ดังนี้ 1. เสียงโซปราโน เสียงสูงของผู้หญิง 2. เสียงอัลโต เสียงต่ำของผู้หญิง 3. เสียงเทเนอร์ เสียงสูงของผู้ชาย 4. เสียงเบส เสียงต่ำของผู้ชาย หลักและวิธีการขับร้องเพลง การขับร้องเพลงคือการเปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำให้สอดประสานไปกับทำนองจังหวะและเนื้อร้องเพลง 1. หลักและวิธีการขับร้องเพลงไทย การขับร้องเพลงไทยให้มีความไพเราะ ผู้ขับร้องจะต้องฝึกฝนในด้านการร้องบุคลิกท่าทางต่างๆ ซึ่งมีองค์ประกอบหลายๆประการที่ใช้ฝึกฝนในการขับร้องเพลง การปฏิบัติตนขณะขับร้องเพลง 1. ท่านั่งผู้ขับร้องเพลงควรนั่งพับเพียบหลังตรงด้วยกิริยามารยาทที่สำรวมไม่ขยับตัวไปมา ขณะขับร้องควรหันหน้าไปทางผู้ชมและพยายามสบตากับผู้ชมบ้าง 2. ท่ายืนผู้ขับร้องควรยืนหลังตรง แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อย เคลื่อนไหวมือและเท้าอย่างสำรวม 2. หลักและวิธีการขับร้องเพลงไทยสากล หลักการขับร้องเพลงไทยสากลมีหลักในการขับร้องดังนี้ 1. ศึกษาทำนองเพลงให้เข้าใจอารมณ์เพลงเพื่อจะได้แสดงอารมณ์ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับทำนองเพลงนั้นๆ 2. ศึกษาเนื้อร้องให้เข้าใจความหมายของบทเพลง เพื่อจะได้เน้นเสียงหรือทอดเสียงได้เหมาะสมกับเพลง 3. ฝึกเปล่งเสียงร้องตามระดับเสียงของโน้ตในบทเพลง 4. ปรับอารมณ์ของตนเองให้คล้อยตามอารมณ์ของเพลงเพื่อโน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังให้คล้อยตาม 5. ขับร้องให้ถูกต้องตามคำร้องทำนองและร้องให้ถูกต้องตามจังหวะ 6. ร้องให้เต็มเสียงออกเสียงสระพยัญชนะให้ถูกต้องชัดเจน 7. แบ่งวรรคตอนของการหายใจให้ถูกต้องเหมาะสมกับบทเพลงนั้น 8. แบ่งวรรคตอนของเนื้อเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลง จบแล้วค่ะ